ห้วยตามาย อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษครับ เป็นลำห้วยขนาดใหญ่นะครับ ปูปลาหน้าน้ำนี่หลายแห้งนะครับ พี่น้องนี่ชาวบ้านเพิ่นมีเรือนะครับเพิ่นก็ออกไปหาปลามาขายกันนะครับ อีกฝั่งทางด้านโน้นนะครับ พี่น้องครับก็เป็นห้วยตาไม้คือกันครับพี่น้องครับ เส้นทางนี้ก็ไปอำเภอกันทรลักษ์นะครับ พี่น้องครับ นี่แหละครับเป็นห้วยรอเลี้ยงชีวิตชาวตาไม้นะครับ พี่น้องครับของอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับ ปลาเยอะมากๆครับ หลังจากได้ปลาแล้วชาวบ้านก็จะนำขึ้นมาขายที่ตลาดปลาห้วยตามายแห่งนี้แหละครับ นี่แหละครับพี่น้องครับหลังจากได้ปลานะครับ จากทางห้วยตาไม้เป็นกสิเอาขึ้นมาแล่เอามาตากแดดขายกันแบบนี้เลยนะครับ พี่น้องครับสดๆจากห้วยตาไม้ครับ นี่ครับชาวบ้านเพิ่นก็อันนี้ปลาดุกนะครับ พี่น้องครับ สดๆจากห้วยตาไม้อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษซึ่งน่าสนใจมากๆนะครับ พี่น้องครับนี่ครับ นี่แหละครับ ตลาดปลาห้วยตาไม้ก็อยู่ริมห้วยนี่แหละครับ พี่น้องครับพุ่นละห้วยก็อยู่ทั้งพุ่นครับห้วยตาไม้นะครับ พี่น้องครับทั้งพี่อ่ะไปแล้วครับพี่น้องครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ